ด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ มันเหมือนอะไรอะ พักผ่อนไม่เต็มที่เนาะ เดี๋ยวเหมือนเราพักผ่อนไม่เต็มที่อะ ทำให้เราแบบ <coughs> นั่นอะ ก็ดูแลสุขภาพกันไปนะคะเพื่อนค่ะเนาะดูแลสุขภาพกัน ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆก็สบายขึ้นนิดหน่อยใช่ไหมนอนดึก <laughs> ผมผ่านแล้วบางวัน รับชม ก่อน เพราะเหมือนกัน ใช่ค่ะใช่ค่ะ หลังเที่ยงไลฟ์ทิ้งเงียบๆไว้เลยค่ะทักทายประมาณชั่วโมงพอ หลังจากนั้นเงียบทิ้งไว้หกชั่วโมงนะคะจะได้ไม่ไม่ค่อยเหนื่อยอ๋อเหรอคะ ปิดเสียงใช่ไหมอืม ค่ะจะลองเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองสักวันสองสักอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวให้ ให้ผ่านพ้นพรุ่งนี้ไปก่อนเพราะ พรุ่งนี้ จะไปประชุมอสมเนาะ ก็ไม่รู้จะกลับกี่โมงแต่ก็จะไล่สัก เช้าเช้าสักสองชั่วโมงแล้วกลับมาก็ จะมาไลฟ์ให้ได้อีกสักสองชั่วโมงอุ้ยพระอ้าวไข่แกอยากกันยุงไปอะไรอย่างเงี้ย เนาะไลฟ์ไปเรื่อยๆอ่ะ เนาะเราก็ค่อยๆไปนะคะเพื่อนๆนั่น หักไปเลย อยากจะผ่านแย่แล้วมันจะได้ มีเวลามากๆไง อย่างนี้มันไม่ค่อยจะมีเวลามันเนาะ เพราะว่าพอขึ้นปุ๊บเราก็ต้องพักเครื่องไอ้ลงปุ๊บเนาะเราต้องพักเครื่องพักนึงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่พักเครื่องเพิ่มเครื่องก็ร้อน ต้องพักสักพักนึง แต่ยิ่งหน้าร้อนเนาะนี่ยังดีนะยังอากาศเย็นมั่งอะ <coughs> แต่ วันนั้นไปถ่าย ที่งานวัดอะเนาะ ที่แถวแถวลอยกระทงนะแป๊บเดียวบอกเครื่องอุณหภูมิสูงแม่ สังงั้นน่ะ ไม่รู้จะว่าไงเลย ไม่ลองก็ไม่รู้ใช่ไหมน้องอืมใช่ใช่เดี๋ยว ตั้งนั่นเนาะน้องสองเล่ไม่ต้องขอไปเรื่อยๆส่งคลิปแต่วันทุกวันขึ้นไลฟ์สด วันละครั้งสองครั้งไปเรื่อยๆไม่ต้องละรีบและไม่ต้องท้อค่ะ ใช่ไม่อย่าท้อกันค่ะ ค่ะน้องสองเล็กก็ขอบคุณพี่เอกภาเนาะดูดูแลสุขภาพด้วยพี่ค่ะ